นี่ค่ะ ของที่เราสั่งไว้ก็มาถึงทางยาวค่ะ เป็นอีสังมาเตยจำกันค่ะ ตึกมันก็ตียาวๆนักๆกำเร็วค่ะหอมแก้วหยงเป้ปลายฮือปีหลอดยกปันค่ะ ก็ว่าเสแลนักๆลักเต้มันเป็นเล็กซึ่งมดค่ะ ก็เลยนักหอมแก้วหยงยังเป้เลยค่ะ ก็เร็วปลายฮือปีหลอดจอยยงค่ะ ถ้าเป็นปอดใจเตยงก็เร็วเตเป้อยู่ นี่ก็ที่เป็นว่างโคขายออนไลน์ของหอมแก้วค่ะ นี่ค่ะ มาย่าเยาคิดว่าที่ไรประกอบอีสังแทงติเต็มไรประกอบอีสังค่ะเปิ่นประกอบมาเสียงหมดยาวค่ะ มันตบไหลค่ะ นี่กี่ออกมาก็ วางของไหลกำเลียวค่ะ โอ้แคมว่าแคมของตรงปกเป๊ะๆกำเลียวค่ะ อันนี้ก็วินตั้งมันพิษค่ะ ที่เป็นตั้งเหมือนกันค่ะ นี่ปลายจอยกันยกเป็นค่ะ มันนักค่ะ นี่ใครสนใจก็สั่งเลยนะ นี่มาประกอบก็ง่ายไปใจ <laughs> ที่เจ๊ก็เลยประกอบมันประกอบมายาวนี่กี่ก็วางของเลยกำเลียว อันนี้ก็ที่ไรประกอบใส่อ้ามักล่อมันไงค่ะ มักล่อมันนี่เป็นติ้มใส่มาค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ที่เป็นมักล่อมันค่ะเป็นปันมาสี่หน่วยค่ะ นี่เราก็ที่มาใส่มักล่อมันให้ก็ อ่าใจการไรกำเลียวค่ะ โอ้ยคมบากคมค่ะ อ่า ของหลักร้อยคุณภาพหลักพันกำเร็วค่ะ แบบว่าแข็งแรงดีนะคะ เล็กมันก็ นี่ก็สั่งตั้งไทยมาค่ะ สั่งตั้งอ่าใน TikTok มาค่ะ ถ้าอยู่ตั้งนี่อ่าใครสั่งของตั้งไทยอีสั่งก็ไรค่ะ สั่งปันไรค่ะ แต่ที่มีกาส่งยาก็กาสั่งเอ็นน้อยหนึ่งค่ะ น้องแป้งหอมเฮาก็เต่าจ้อมค่ะเปิ้นเฮ็ดสั่งก็เคยจอยเป็นค่ะ นี่ค่ะ สั่งมาก็เลยมากี่ไกค่ะเป็นปอประกอบมาเสียงหมดเย้าอ่ายาก็เลยใส่หมักล่อมันไกค่ะโอ้
เป็นได้
เป็นเล็ก คุณภาพดีมาก อ่าหอมแก้วเอาสั่งในที่มีอ่าหกห้าจานค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าจานค่ะ นี่ถ้ามือเฮาปันเขาก็เอาเปิ่นปันก้ามาจอมค่ะ เอาก้าใส่ดีอ่าน็อตมาได้ก็ปันปันเขามานี่เลยค่ะอันนี้ นี่ตีวางของเขาก็ใส่มักโลยก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เอ้ยงาม ตรงปกเป๊ะๆกำเร็วค่ะใครสนใจก็สั่งเลยนะ นี่หลังจากใส่หมักลอยให้สั่งเรียบร้อยแล้วก็มาคับโคค่ะ เอาโควางวางตีอ่าจานวางของเฮาค่ะ แล้วก็ที่มีน้องแป้งหอมเฮาเป็นผู้ช่วยแทงค่ะจอยเงียบออกในกล่องออกมาครับใจครับค่ะ สินค้าก็ที่มีหลายๆโต๊ะพองค่ะใครสนใจสินค้าตัวไหนก็สั่งเลยค่ะ ของมีพร้อมส่งค่ะใครใครเป็นตัวแทนก็ตักเข้ามาเลยค่ะ ยาก็ที่มีกลุ่มสอนขายออนไลน์ปันแทงค่ะยาก็เข้าใจสังที่ไหนก็อ่าตักมาถามหอมแก้วอะไรตลอดค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คับโคยาวเรียบร้อยแล้วค่ะคับโคออกมาก็ดีงามประมาณนี้ค่ะ นี่อ่าที่มีหลายๆเมียวผังค่ะที่มีสินค้าหลายๆเมียวผังเพอ่ามีปัญหาหน้าผ้าหน้าสิวอ่าพร้อมหัวแห้งจะนี่ก็ตักมาเลยค่ะ แล้วก็ผิวหนังใสอ่า แล้วก็จะมีอาหารเสริมยาลดหุ่นอ่าซึ่งจะนี่ก็มีหลายๆเมียวกำเลียวค่ะ